แบบฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชุดที่ สามสิบเอ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วิธี วออิวิ ทออีที วิธี วิธี เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา เวลา เวียน วอเอียนอเวียน เวียน ไว้ วอไอไวไม่โทไว้ ไว้ ศาลา สออาสา ลออาลา ศาลา ศาลา ส่ง สอโองอสงไม่เอกส่ง ส่ง สบู่ สอบออูสบู่ไม่เอกสบู่ สบู่ ส้ม สอโอมอสมไม่โทส้ม ส้ม สวด สออัวดอสวด สวด สวน สออัวนอสวน สวน สวม สออัวมอสวม สวม สวย สออัวยอสวย สวย สอน สออนอสอน สอน สอบ สออบอสอบ สอบ ซ่อม สออมอสอมไม่โทซ่อม ซ่อม สะดือ สออะสะ ดออือดือ สะดือ สะดือ สะพาน สออะสะ พออานอพาน สะพาน สะพาน สะอาด สออะสะ ออาดออาด สะอาด สะอาด สั่ง สออะงอสังไม่เอกสั่ง สั่ง สังกะสี สออะงอสัง กออะกะ สออีสี สังกะสี สังกะสี เก่งครับ